นี่มีอะไรจะให้ดู เมื่อวานเข้ามา แตกยอดใหม่อีกแล้ว แตกช่อใหม่ นี่ นี่ แปลก ปีนี้ออกหลายครั้ง น่าจะเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็แล้ง นี่ สังเกตเห็นอะไรไหม มีตุ่มดอกด้วย แต่เมื่อวานผ่านมาแถวเนี้ย ก็ได้กลิ่น มันได้กลิ่นดอกเขา นี่ แล้วมีอะไรจะอวด นี่ ก็ถึงว่าได้กลิ่นเนี่ย แค่สองดอกก็ได้กลิ่นหอมมาก เนี่ย ออกอย่างนี้เลย ตรงนั้นก็มี คราวที่แล้วอะตรงเนี้ย ไม่ได้ออกดอกกับเขา ก็แปลกว่า เอ๊ะ ทำไมออกครึ่งเดียว กิ่งโซนโน้น อันนี้ก็ออกมาปุ๊บ ทางเนี้ย ตอนเนี้ยโซนนี้ นี่ อืม อันนี้รุ่นก่อน ไม่รู้จะได้เก็บเมื่อไหร่ อันนี้ชิม นี่ นี่ กิ่งนี้ก็ออก ออกอ่ะ นี่ตรงนี้ก็ออก นี่นี่นี่ นี่ อันนี้ก็ตุ่มดอก อุ้ย อันนี้ก็มี อันนี้ก็ตุ่มดอก เออ แปลกอะ ปีนี้อะ ออกบ่อยมาก ทุกทีออกปีละครั้งนี่ก็คือลุ้นมากเลยอะ นี่ อันนี้ลูกคราวที่แล้ว ที่ออกดอกเป็นพวงเหลือประมาณแค่นี้แหละ อันนี้ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ตรงนี้มีสามลูก สาม ตรงเนี้ยลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ที่แรกอะมันออกเหลือง คิดว่าจะทิ้งลูก แต่ก็รอด ลูกที่ห้า อันเนี้ยที่แรกอะมีสามลูก ห้า หก เจ็ด แล้วลูกที่สามอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาเหลืองก็ทิ้งลูกไปเฉยอะ เหมือนแบบว่า เขาน่าจะเลี้ยงกันไม่พออะ เจ็ดลูกแล้วใช่ไหม เจ็ด นี่ แปด เก้า เก้าแล้วนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คราวนี้เหลือสิบสองลูก ก่อนนู้นเหลือ หกลูก ตรงนี้สี่ ตรงนู้นอีกสอง ที่ผ่านมาเมื่อกี้ อือหือ ปีนี้แสดงว่าออกลูกเยอะแล้วเนี่ย อุ้ยดีใจ อืม แต่เสียอย่างแบบ ไม่ เราไม่ค่อยคุ้นกลิ่นอ่ะ อืม สวยอ่ะ อยากรู้ไหมกลิ่นเลม่อนเป็นยังไงอ่ะ <laughs> กลิ่นเป็นฮอนอม ไอฮอนน้ำผึ้งอ่ะ แบบนั้นเลย คือกลิ่นเลม่อน เราก็คุ้นชินใช่ไหม แต่อันนี้มันผสมส้มอ่ะพันเนี้ย มันก็จะ มันเราไม่ค่อยคุ้นชินกับรสชาติ อืม แต่ดีใจอ่ะ ออกอีกรุ่นนึง ออกแต่ดอกให้หอม มันเอาติดลูก แต่ก็ดีหอม หอมมาก อุ้ย รู้ได้เพราะ กิ่งนี้เลย ดอกนี้เลย นี่ นู้น นี่ หอมมาก หอมหอม ชอบกลิ่นมัน แต่ปลูกเอาไว้ให้มันมีกลิ่นอ่ะ ก็น่าจะดี มันน่าภูมิใจนะ ปลูกอะไรแล้วขึ้นออกลูกเนี่ย <laughs> มันน่าตื่นเต้น มาปลูกแล้ว อ๋อ มันมีดอกให้ชม อืม ดีดี แล้วมันติดตามดูกันว่ามันจะบานอีกกี่วัน มันจะบานแล้วก็ติดลูกอีกเท่าไหร่ อืม เลมอน